เฮ้ยไม่ ถึงไม่ถึงหิวข้าวเฮ็ดหยังกินแลงเนาะมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยผมได้เลิกงานครับผม โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนตับแตกอีหลีที่ฮ้อนครับฮ้อนแน่ครับผม เดี๋ยวเมนู หลังเลิกงานวันนี้เราเฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับผมเมื่อวานนี้กินข้าวซุมกันอยู่ ขนมเส้นกับผักเหลียอยู่แต่ผมที่เสนอเมนูนี้ ข้าวปุ้นซาวหรือข้าวปุ้นฮ้อนสูตรแบบเร่งด่วนไปเบิ่งนำกันเลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับกลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้องหาแนวกินแลงสักก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีผักกับขนมเส้นยามเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมเมื่อคืนนี้กินข้าวซุมกันแล้วก็เลยขนมเส้นกับผักเหลียผมเซตเมนูนี่เป็นนี่เซตข้าวปุ้นซาวนะครับผมพี่น้องอันนี้เป็นหมู เอาหมูออกมานี่ไว้อยู่นะครับผมแล้วก็สิ มีขนมเส้นแล้วก็ผักนะครับผมพี่น้อง นี่ขนมเส้นนี่ไหนนี่นั่นนี่จะเป็นขนมเส้นนะครับผมเครื่องแล้วก็ผักกาดขาวเดี๋ยวมื้อนี้ซีเสนอเมนู แซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วก็เลยคิดยากนะครับผมพี่น้องสดน้ำนัวๆพี่น้องคือสิมีแฮงว่าแต่ผมไปเก็บผักซะก่อนครับผมใส่ผักอีตู้เลยหลายผักส่วนหน้าบ้านเฮากินเป็นอาราเบ้ครับผมมื้อนี้ <laughs> มื้อที่งานมื้อสุดท้ายมื้อกับวันศุกร์แล้วครับผมกินอิ่มแล้วก็นอนมื้ออื่นตื่นขึ้นไปเฮ็ดงานสบายๆไปเก็บผักอีตู้ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับผมมีผักอีตู้กับขึ้นไส้พี่น้องแต่ว่าอันผักแพรวผมไม่ได้ปลูกเถอะขอเขามาตั้งแต่อาทิตย์นึงแล้วอยู่ในห้องน้ำมือเก่ายังให้เบิ่ง <laughs> ผักแพรวครับผมเนี่ย เดี๋ยววันเสาร์เราค่อยสิปลูกนี่ครับผม <laughs> ยังเอาไว้ในห้องน้ำมือเก่าอยู่วันนี้เรามาเฮ็ดเรากินนำกันเนาะบัดนี้เนาะเอาแบบง่ายๆเดี๋ยวผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตามผมเบิ่งเด้อมันอาจสิแซ่บก็ได้สำหรับผู้ที่มักนะครับผมไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวซอยผักก่อนนะผมอันนี้จะเป็นผักกาดขาว นะครับผมผักเหลือแม่งเดี๋ยวพี่น้องเอาไว้กับที่เน่าที่มีซื้อนะมื้อกับวันศุกร์แล้วนะครับผม ประเภทเฮ็ดเมนูนี่มันต้องลวกผักใส่หลายๆมันถึงจะแซ่บนะครับผม มีผักกาดขาว ปั๊บนี่ครับผม ผักกาดขาว คิดยากแต่รู้แล้วล่ะ ถ้าไม่อยากให้เสียบนี่มันต้องใส่ผักกันจองพร้อมนะครับผมพี่น้อง ลวกผักกันจองใส่น้ำ แล้วก็กระถินอ่อนๆแบบนี้โอ้ย บุเราสูตรผู้อื่นบ่ที่ใส่อหย่างแน่แต่ผมที่ใส่ขิงใส่อหย่างพร้อมดิแห้งใส่เครื่องหลายแห้งเสียบนะครับผมประเภทอันนี้เนาะ นี่ครับผมเส้นขนมเส้นกะ พอดีอิ่มเจ้าของอยู่นะครับผมพี่น้องอันนี้มันเป็นเส้นขนมเส้นโดยตรงดิมันเป็นเส้นโซบะเส้นโซเมงเขานะครับผมต้มเอาเป็นแบบแห้งมาเป็นแบบแห้ง มันก็พอได้แก้อยู่นะครับผมถ้าอยากกินนี่ก็เลย ครับผมให้ขนมที่กินผมก็ซื้อเส้นตรงนี้แหละมาต้มเอาแล้วครับผม มันก็ได้การอยู่ได้หรอมันก็ยังเส้นขนมเส้นบ้านเราเลยนะครับ ห่วย มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้กินจังซี่มันเกิดว่ามันก็สุดยอดแล้วเด้นะครับผมพี่น้องเส้นมันคือบ้านเรามันก็บ่คือเป๊ะดอกเนาะ ก็ยังเขาไปบ้านเขาล่ะ ให้มันคือบ้านเขามันก็บ่คือ อันนี้จะเป็นกระสายครับ ปกติเขาก็บ่ใส่กันหรอกแต่ผมที่ใส่ ผมอยากให้มันหอมนะครับผม นี่ครับผมกระสาย กระสาย แล้วนี่ผมจะใส่เครื่องพันเมี่ยงพร้อมเลย พริกว่ามีพริกไทยกระเทียมตะไคร้พริกแล้วก็มะขามเปียกผมมีใส่จังซี่เลยนะครับผม นี่ครับผม แล้วก็สิมีใบมะกรูดนะครับนี่ใบมะกรูดข้างหม้อลวกผักสะก้อนครับผม เนี่ยเดี๋ยวน้ำไปให้ทีหลังนะครับผมเป็นน้ำลวกผักสะก้อนครับ รอหม้อฟดลวกผักแล้วก็ลวกหมูใส่ผมสิลวนหมูใส่พร้อม มันค่อยจะแซ่บ ให้มีโปรตีนมีเนื้อได้อย่างน้อยนะครับผมมันจะมีแต่ผักกับเส้นโพด มีเลียดไก่อยู่ลืมขาวผมจะใส่เลียดไก่พร้อมครับผม เฮ็ดใส่แซ่บๆสดสวยสุพี่น้องเบิ่ง น้ำลายแตกหิวข้าว หม้อฟดแล้วใส่ผักมาลงไปแล้ว ลวกผักซะก่อนครับ ลวกผักแล้วค่อยจะลวกเนื้อแล้วก็ลวกเนื้อแล้วก็สิเอาเลียดไก่ใส่ แล้วก็จะเฮ็ดน้ำมันนะครับผมพี่น้อง อันนี้ลวกผักก่อน มีผักกันจองนะผักกันจองมีคันขนาดนี้นะ ประเภทข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นซาวนี่ต้องทางเมียงเลยครับผมก็แซ่บ คนไทยเลยเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บป่ะบ่แม่นต้นตำรับมันมาแต่ฟังคนก็บ่จักแซ่บนะครับผม รายการละครับ เขาใส่หวดไว้ ก็สิลวกเส้นอีกอยู่เด้พี่น้องอุ่นเส้นอยู่นะครับผม รายการ เดี๋ยววันนี้ก็สิเอาเส้นใส่ครับผมนะป๊อปก็จะกินไรแต่ว่า ได้กินมื้ออื่นพร้อมหมดแล้วครับผมนี่ ลงไป ท่านขอสิเบิร์นว่าข้าวปุ้นฮ้อนนะครับผม เนี่ยมันต้องเส้นน้อยๆที่ไหลข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นซาวอ่ะ มา โอ้ไม่อยากคิดสภาพตอนมันแล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงวะ ได้การ นี่ ครับเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอย่าง ที่เรียกว่าซีลวกหมูใส่อันซีลวกหมูก่อนว่าสั่นผมเช็ดน้ำแล้วผมที่ต้มใส่กับน้ำมันเลยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับผม ใส่น้ำเปล่าลงไป ง่ายๆครับโอ้น้ำไหลพอโอเคประมาณนี้แหละ น้ำอีกเยอะน้อยครับผม นี่ทำมันได้สดน้ำเนาะทำมันนัวดิ เครื่องเขาลงไปครับอันนี้ก็สิเป็นเครื่องเมี่ยงนั่นแหละพี่น้อง มีกระซ้ายมี เปียกบักนาวมีตะไคร้บักพริกบักขามเปียกนะครับผมเนี่ยกระเทียมเอาใส่ลงไป ล้างตู้เย็นครับผมมันสุกแล้วหลังมือก็เลย <laughs> แต่ว่าเมนูนี่ที่เด็ดมันอยู่ที่กะปินี่ครับผมพี่น้องนี่เราต้องใส่กะปิพร้อมนะครับ นี่กะปิลงไป นี่กะปินี่ขาดบ่ได้นะครับผมข้าวปุ้นซาว มันก็หยอเกลือจากน้อยครับผม ใส่เกลือลงไป ตามด้วยรสดีครับ เพิ่มความกลมกล่อม อีกหนึ่งอย่างที่ขาดบ่ได้ครับผมผงนัวครับใส่มือสิละ เห็นพ่อแย่นึกเราเป็นเสียบเราเห็นสิละ <laughs> เราว่าใส่คือปุ๋ยนี่เราว่า คันขึ้นซื้อว่าขนมเส้นน้ำขนมเส้นนี่มันสิขาดปลาแดกไปบ่ได้นะครับผมพี่น้อง เอาที่ใส่ปลาแดกลงไปครับผม ได้การบัด เดี๋ยวคน แต่ว่าให้เครื่องมันเปื่อยดีๆแล้วก็เอาหมูใส่แล้วก็เอาเลือดไก่ใส่นะครับผม นี่ โอ้ยเบิ่งสีสันนะครับผมพี่น้อง เราก็ปีเปื่อยอย่างน้อยครับ เราชิมเบิ่งกันเด้อเสิร์ฟเบิ่งกัน เสียบแล้วครับ โอ้เดี๋ยวรอก็ปีเปื่อยครับ บอกคนแล้วครับผมใส่เลือดไก่กับหมูสไลด์ลงไปเลยครับบัดนี้ นี่ ว่ะ ยังหอมพี่น้อง ส่วนครับ เบิ่งไกลๆครับผม ผมสิลงไปเบิ่งไกลๆครับคุณพี่น้องเบิ่งครับ มาพูดอ่ะโอ้ยมา นะรอหมูสุกก้อนบัดนะครับชิมมืออีกก่อนครับผมใส่เครื่องลงครบแล้วบัด มือสั่นหิวข้าว <laughs> โอ้ย ใส่พริกผงเข้าไปเยอะน้อยแบบพี่น้อง เอาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานสู่เบิ่งครับผมว่าเฮ็ดจังไดขั้นตอนมันนะไป ขนมเส้นครับนี่ โอ้สิบ่ได้เบิ้ลสองแล้วเนาะนี่เนาะเบิ้ลแล้ว นี่ผักลวกครับ ตัวนี้จะเป็นขึ้นไส้ครับพี่น้องนี่ขึ้นไส้ใส่ โรยแบบนี้ผักอีตูใส่ ผักสดๆหน้าบ้านเลยครับผมนี่ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วนี่ก็สิตักน้ำมันใส่ไปนะครับคนครับผมพี่น้องเบิ่งคน อุ้ยว่ะ เบิ่งครับ คักๆเลย น้ำราดเลยบัดนี้โอ้ย นี่มักซดน้ำป่ะ แล้วก็ใส่พริกผงจักหน่อยครับพริกผงพริกป่นเฮานี่ละ นี่ บื้อว่ะ คักๆๆสุดยอดแล้ววันนี้ข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นสาวผมบัดนี้ไปกินข้าวนำกันครับผมเรียบร้อยโอเคไม่ใช่สอน มาครับผมพี่น้องกินนำกันครับ อืดว่ะ ครับ ได้อีกสูตรหนึ่งอยู่ครับผม เด้อ ข้าวปุ้นฮ้อนหรือข้าวปุ้นซาวสูตรบักเร่งด่วนครับ มึงครับ ครับ เอ้ย ขวัญมือเลยขาดแต่ปากต้นจองกับปากกระถินอ่อนพี่น้อง แล้วแรงย้อนเลยเราผมมันนะ สุด ลองให้กินเบิ้งครับ เลิกกันมาแม่สูตรฮ้อนๆวางๆเบ้ย คักไปหนัง ใส่เลือดไก่พร้อม ครับ โอ้ขอทาเด้อ นี่คือละ เมื่อคือบ้านเฮาเด้เรื่องงานมากับแม่นอยู่ในกินที่แหละครับผม ไปซื้อแต่กินเอากินเซเว่นแฟมิลี่หลายโอ้ย บ่มีแฮงเฮ็ดงานเดียวผมพี่น้อง บ่ได้กินปลาแดกบ่ได้กินน้ำปูน้ำปลาบ่มีแฮงเฮ็ดงานเนาะ ครับ ครับผม มันต้องผักหลายๆผักอันประเภทเมนูนะ ผักสดๆปลูกเองกินเอง ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่พอได้เก็บกินครับผม โอ้ลองให้กินเบิ่งเด้อแซ่บนี่พี่น้อง โอ้ ได้ที่กินดูอยู่บัดนี้นะ แล้วก็บักทั่วฝักยาวนึงซอยบักทั่วฝักยาวใส่หนังอู้คักเลย โอ้เผ็ด ครับ หลากหลายครับผมเนาะ แล้วก็ อีกถ้วยนึงอีกจานนึงหมดเหรอครับ พอดี กินมื้ออื่นเช้ากระทั่งกับมื้ออื่นเลิกงานพอดีครับ มื้ออื่นเลิกงานก็จะไม่ได้ให้เรากินหรอก ยังมื้อเช้าก็มีเรากินอยู่นึ่งตีนไก่ไว้เองแต่วันอังคารพุ่นครับผม กินได้จนว่าฮอดวันศุกร์กักวะ ตีนไก่ถุงนึงซื้ออยู่ร้านบราซิลพี่น้อง แซ่บครับ ผมเป็นคนมักเฮ็ดแนวกิน พี่ นี่แม่สิเลิกงานมาเมื่อบ่ได้ก็สั่ง ต้องเฮ็ดแนวกินคือเก่า มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับผม คนเฮามักบ่คือกันเนาะ บางคนก็โอ้ยกินข้าวปั้นแล้วก็แล้วติ มาฮ้อนอาบน้ำนอนโลดติพี่น้อง ผมต้องเฮ็ดแนวกินซะก่อน บางมื้อก็เฮ็ดไว้ บางมื้อก็เฮ็ดเที่ยนึงกินได้เป็นอาทิตย์บางมื้อก็เมนูก็ได้2มื้อ3มื้อครับผม โอ้ ถึงฮ้อนถึงเผ็ดถึงแน่นปะนะ ลองให้กินเบิ้งครับผู้ใดเบิ้งผมแล้วก็เลย แซ่บเลยพี่น้อง เฮ็ดตามผมนี่แหละนะครับผมลองเอาสูตรผมเฮ็ดลองเบิ้งก่อน ว่าผู้ใดมีสูตรหรือว่าแซ่บๆคอมเมนต์บอกกันนั่นเลยครับผม เอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ที่ประมาณนี้แหละก็เป็นคลิป หลังเลิกงานก็มาถ่ายคลิปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องเบิ้งนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูข้าวปุ้นซาวหรือว่าข้าวปุ้นฮ้อนนะครับผมพี่น้องครับ โอ้บ่ได้กินก็ถือว่าโดนเติบแล้วนะครับผมพี่น้องโดนกินเที่ยแนวกินบ้านเฮานี่โดนกินเที่ยนี่ว้ายก็ลองเบิ้งแล้วครับผม กินจนท้องแตกกินจนพุงแตกคนแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> มันแซ่บตัวคันถ้าสิมากินดูๆมันก็บ่ปานใดโดนๆกินเที่ยนะกินสินะมันค่อยแซ่บมันค่อยมีแฮงท้องมีแฮงไส้เฮาค่อยมีเหื่อมีแฮงเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผมเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเที่ยก็ฝากกดติดตามให้ผมแน่เด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ3ช่องทางเลยครับผมพี่น้องเพจ YouTube TikTok พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยครับผมม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้องตามที่ผมขึ้นให้เลยนะครับผมหรือว่าอยากให้เว้าเรื่องอย่างสู้ฟังกับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวกินให้มันอิ่มกินให้มันเบิดก่อนแล้วก็สิไปหาล้างถ้วยล้างบวงอาบน้ำอาบท่านอนมื้ออื่นสู้งานต่อคือเก่านะครับผมพี่น้องนอนหลับฝันดีสู้ทุกคนนะผมผู้ใดเบิ่งแล้วยากลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บบ่แซ่บแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีสู้ทุกคนครับสวัสดีครับผม นี่ แซ่บ